สบายดีพี่น้องวันนี้สิพาพี่น้องมากินลาบหมูเด้อพี่น้องเด้อ เฮาสิคนลาบแล้วเด้อพี่น้อง เนี่ยคนแล้วคนแล้ว เดี๋ยวว่าเฮาสิใส่อันนี้ สิใส่น้ำต้มเข้าไปเพราะว่าอัน เฮ็ดแบบนี้มันต้องเฮ็ดลาบแบบลาวๆนี่มันต้องใส่น้ำต้มน้ำซุป ใส่ข้าวคั่วเด้อพี่น้องนี่ข้าวคั่ว เนี่ย แต่ว่าก็ใส่ไปแน่แล้วล่ะ ข้าวคั่วดำ ใส่แนวนัว คนบัดนี้ มักนาวก็ใส่ไปแน่ละ ลาบแบบลาวๆเด้อใส่ข้าวคั่วดำ ยิบสะระแหน่ใส่ สะระแหน่ สะระแหน่นี่แล้วแต่ไผอยาก แซ่บคือกัน แซ่บแซ่บแซ่บ แล้วแล้วเด้บัดนี้แล้วแล้ว อันนี้คือต้มของเฮาต้ม ลาบหมูต้องมีต้มต้มใส่ใบตำลึง พอกันตอนกินเด้อพี่น้อง นี่